นายจรัลธาดา กรรณสูต องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมคณะไปติดตามการดำเนินโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำหนองบ่ออองและขุดร่องชักน้ำพร้อมติดตั้งสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2560 ตามที่ราษฎรบ้านดอนเสียดหมู่ที่ 4 ตำบลคำแก้วขอพระราชทานความช่วยเหลือเนื่องจากขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร โดยกวร.ได้สนับสนุนงบประมาณปี 2560 แก่กรมชลประทานดำเนินการขุดลอกอ่างเก็บน้ำหนองบ่ออองเพื่อให้มีปริมาณความจุเพิ่มขึ้น 200,000 ลูกบาศก์เมตร ก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบท่อส่งน้ำบริเวณฝั่งซ้ายครอบคลุมพื้นที่ 600 ไร่และฝั่งขวาครอบคลุมพื้นที่ 1,550 ไร่ปรับปรุงอาคารระบายน้ำล้นเดิมที่ชำรุดรั่วซึมพร้อมเสริมระดับเก็บกักและปรับปรุงระบบคลองส่งน้ำเดิมพร้อมก่อสร้างคลองส่งน้ำสายซอยเพิ่มอีก 4 สายโดยอ่างเก็บน้ำหนองบ่ออองสามารถเก็บกักน้ำได้กว่า 3,800,000 ลูกบาศก์เมตรสามารถส่งน้ำให้พื้นที่การเกษตรจาก 850 ไร่เป็น 3,000 ไร่ราษฎรได้รับประโยชน์ 4 หมู่บ้านรวม 620 ครัวเรือน